ปิดฉากมหากาพย์หนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว เมื่อกทมและ BTS เจรจากันสำเร็จ เคลียร์หนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุง หรือที่เรียกกันว่างาน O&M มูลค่ามากกว่า 32,000 ล้านบาท โดยมีกำหนดชำระเสร็จสิ้นภายในเดือนตุลานี้หนี้ก้อนนี้เนี่ยสะสมมาจากการค้างจ่ายค่าจ้างเดินรถตั้งแต่ปี 64 ทั้งหนี้ที่ถูกฟ้องไปแล้วราวๆ 12,000 ล้านบาท แล้วก็หนี้ที่ยังไม่ได้ฟ้องอีก 20,000 ล้านบาททำให้ยอดรวมพุ่งสูงถึง 32,000 ล้านบาท คุณนภาพลจีระกุล สมาชิกสภากทมเขตบางกอกน้อย ในฐานะของประธานคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหาสายสีเขียว ก็เปิดเผยมากับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจค่ะ บอกว่า BTS เนี่ยยอมลดดอกเบี้ยจาก MLR บวก1ราว 8% เหลือเพียง MLR ประมาณ 7% ซึ่งก็จะช่วยกทมประหยัดดอกเบี้ยที่บานเบอะไปได้มากกว่า 160 ล้านบาทต่อเดือน หลังจากนี้ค่ะทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพก็เตรียมเสนอร่างข้อบัญญัติการเงินเข้าสภากทมในวันที่ 10 กันยานี้ เพื่ออนุมัติให้เอาเงินสะสมของกทมไปจ่ายหนี้ก้อนนี้ก่อน ซึ่งคาดว่าจะสามารถปิดบัญชีทั้งหมดได้ภายในเดือนตุลานี้พอจ่ายครบจบหมดแล้วกทมก็จะไม่มีหนี้ค้างชำระกับ BTS อีก ทางฝั่งของ BTS คุณสุรพงษ์เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่า BTSC ก็บอกมาว่าเงินที่ได้รับในครั้งนี้ค่ะ จะนำไปชำระหนี้ต่อเป็นลำดับแรก แล้วก็จะช่วยให้บริษัทมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น สามารถนำไปต่อยอดโครงการลงทุนในอนาคต โดยเฉพาะเมืองการบินอู่ตะเภาแล้วก็โครงการใหม่ๆที่รอความชัดเจนจากภาครัฐ ซึ่งหนึ่งโครงการใหญ่ที่ประชาชนจับตากันอยู่ก็คือนโยบาย 20 บาทตลอดสาย คุณสุรพงษ์ก็บอกมาว่าเรื่องนี้ยังต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาพิจารณา แล้วก็อนุมัติอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง BTS สภาพคล่องดีขึ้นแล้ว คุณผู้โดยสารอยากเห็นอะไรใหม่ๆจากเขาบ้าง คอมเมนต์มาไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ